สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะสิงห์ก็วันนี้ตามมาทูไนท์โชว์เนาะ
<laughs> ตามมา
ตามมา
ครับผมเจอกันทุกวันนะ
วันนี้ก็มาพูดคุยถึงเรื่องละครเป็นไงบ้าง feedback on ไป week เดียวเห็นว่าตอนนี้เรตติ้งพุ่งแล้วค่ะ
มากดี
พุ่งมากก็ เกินความคาดหมายเหมือนกันครับผมก็ดีใจที่หลายๆคนชื่นชอบในบทบาทในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะน้องคิมล่ะคะก็
อืม
working woman
ใช่ก็เป็นสาวทำงานก็มีทั้งโดนด่าแล้ว <laughs> ก็สงสารกบ
ส่วนใหญ่จะโดนด่าไม่รำคาญบัวทำไมแกล้งกบอย่างนี้
สงสาร
ไม่ใส่ใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไม่ใส่ใจชีวิตจริงก็คงไม่บ้างานขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงที่ขยันทำงานอะเนาะเป็นผู้หญิงที่แบบลืมคิดไปลืมคิดทุกอย่างแบบว่าอยากได้งานอยากได้เลื่อนตำแหน่งสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเรื่องตอนนี้ก็ไปเขาใหญ่แล้วเนาะ
ไปเขาใหญ่แล้วครับ
วีคนี้
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่แล้ว เฮ้ยใกล้ๆนี้ก็จะมีเริ่มดราม่าแล้วเร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ิ่ มทะเลาะกันแล้วครับ
เริ่มมีเรื่องราวตีกันจริงจังแล้ว
อืม
ใช่ใช่
ไงบอกว่าแบบถ่ายบางฉากก็ จำไม่ได้ว่าเคยถ่ายมาแล้วด้วย
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ ด้วยระยะการเวลา
ระยะเวลา
ใช่มันนานแล้วนะครับแล้วก็ด้วยบทที่
ค่ะ
เหมือนชีวิตจริงเกินไป <laughs> ที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้บางทีเอ๊ะอันไหนของจริงอันไหนละครวะเนี่ยงง
ค่ะอ่ะพิมพ์นะคะ
ค่ะ
ก็ สนุกนะแต่ในเรื่องก็จะแบบสู้กับแตงกวาดีว่ะในเรื่องกันแบบ
ใช่
ถึงพริกถึงขิง
เขาก็ไม่เชื่อสักทีหนึ่งว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามเอากบเอากบอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรำคาญรำคาญรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะบล็อกแบบ
ก็จะตีกันอือหือ
ค่ะชอบฉากในลิฟต์อะค่ะ เรื่องราวสามคนที่มีแตงกวาด้วยนะคะ
อ๋อชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันน่ารักดีฮะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะฉากนั้น
ครับฉากนั้นก็มีแต่คนพูดถึงนะบอกว่าฟินกันไปตามๆกันใช่
อ่า เป็น topic เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ค่ะจะได้เห็นนางเอกสู้บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่สู้แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> หลังจากนั้นคือยอม ยอมแตงกวา
ค่ะเห็นว่าจริงๆตอนนี้กำลังตัดต่อเทปที่จะออนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อยู่เลย
ใช่ กำลัง
ใช่
แบบขมักเขม้นมาก
ตัดต่อ
ก็รีบเหมือนกันเนาะเพราะว่ามัน on air เร็วแล้วก็3 วันด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบรีบตัดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ารับรองว่าอาทิตย์นี้ก็ยังจิ้นอยู่ได้ก็ยังฟินอยู่ได้ยังมีฉากหวานๆอีกเยอะมาก
เออใช่
ซึ่งคราวนี้ก็จะมีชอนเข้ามาอีกเนาะ
ค่ะ
ใช่
มาแย่งชิงอีก
ตัวละครลับก็จะโผล่มาเรื่อยๆนี่ยังไม่ครบนะครับก็มีตัวละครลับเพิ่มมาอีกอือฮึ
ค่ะแต่ได้ยินข่าวว่ามันจะแบบแค่3 วีคมันแป๊บเดียวเองต้องรีบดู
ใช่ประมาณ ด้วยละครมันเร็วแล้วก็นั่นแหละครับศุกร์เสาร์อาทิตย์มันทำให้ละครมันอาจจะดูเหมือนสั้นลงแต่จริงๆมันก็เท่าเดิมแหละแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันทุกอาทิตย์นะเพราะว่าเรื่องมัน
ค่ะ ดูแล้วสนุกอ่ะไม่มี MV เลยสักตอน
ใช่ใช่
เติร์ต่อ
เรื่องมันเร็วมากครับ
ค่ะก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆเนาะ
ค่ะก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆเพราะว่ามันก็3 วันเร็วมากทุกอย่างจะหายไปในพริบตาเพราะฉะนั้นอยากพริบตา
รีบดู
อยากจะให้คนจดจำเรื่องนี้ไปอีกนานนะครับก็อยากจะให้คนจำว่าละครเรื่องนี้มันดูแล้วมันมีความสุขยังไงนะ
ค่ะให้นำเสนอฉากจิกหมอนสักหนึ่งฉากต่อจากนี้ จำได้ไหมอ่ะทักจิกหมอนถ้าได้ดูป่ะตัวเองจะได้ดู
มีที่เขาใหญ่เหมือนกันเนาะที่เอาหมอเอาที่เอา
อ๋อทีนี้แหละใช
มือปิดหู
่
อะไร
ฉากในห้องที่
วันศุกร์นี้ใช่ไหมคะ
ศุกร์นี้นะครับฉากในห้องที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยต้อง นางเอกจะทำงานแล้วก็พระเอกก็
กวน
แตงกวาตะโกนอยู่หน้าห้องแล้วพระเอกเนี่ยก็เอาช่วยเอามือไปปิดหูนางเอกอะไรเงี้ยแล้วด้วยความน่ารักด้วยคำพูดด้วยอะไรก็
ค่ะ
ทำให้จิกหมอน
คนก็จะยิ่งรักกบเข้าไปใหญ่เลย
กับบัว บัวก็โดนด่าไปกันใหญ่
ได้คือจะสงสารกบไงคะก็เลยแบบว่า ก็อาจจะโดนนิดหน่อย
ค่ะ
เราเองแบบว่าทำไมเมื่อไหร่จะยอมอะไรอย่างงี้สักทีนึงเพราะว่ามันน่ารักแล้วกบพี่หมาเขาก็เล่นได้น่ารักด้วย
น่า
สุดก็ต้องฟัง
ชมบ้างดิ
คิมน่ารักอยู่แล้วไงโทรศัพท์ใครเหรอ
ตบเขาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอโทรศัพท์ตัวเอง
เป็นสัตว์แตงกวาเองเป็นขอโทษ
โอเค
เป็นดีลอะไรเองก็ได้อ่ะฝากเป็นแม่ติดตามหน่อยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ฮะ ครับผมฝากด้วยนะครับฝากความสุขนี้ไปถึงทุกๆคนด้วยครับผมอยากให้ติดตามชมกันแล้วก็เชียร์ตัวละครด้วยนะ
ค่ะก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่อง 3
ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่อง3ก็อย่าลืมดูกันนะคะละครจะจบเร็วมากแล้วก็ดูไปแล้วก็มีความสุขไปนะคะ
อ่า ค่ะ
ครับรับโทรศัพท์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไม่ดีด้วยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
อยู่แถวนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะในฐานะสิงห์ก็วันนี้ตามมาทูไนท์โชว์เนาะ
สวัสดีครับ <laughs> ตามมา
ตามมา
ครับผมเจอกันทุกวันนะ
วันนี้ก็มาพูดคุยถึงเรื่องละครเป็นไงบ้าง feedback on ไป week เดียวเห็นว่าตอนนี้เรตติ้งพุ่งแล้วค่ะ
มากดีมาก
พุ่งมากก็ เกินความคาดหมายเหมือนกันครับผมก็ดีใจที่หลายๆคนชื่นชอบในบทบาทในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะน้องคิมล่ะคะก็ working woman
ใช่ก็เป็นสาวทำงานก็มีทั้งโดนด่าแล้ว ก็สงสารกบ
ส่วนใหญ่จะโดนด่าไม่รำคาญบัวทำไมแกล้งกบอย่างนี้อะไรอย่างนี้
สงสาร
ใจ อะไรอย่างงี้อ๋อค่ะ
ว่าไม่ใส่ใจชีวิตจริงก็คงไม่บ้างานขนาดนั้น
เออ
แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงที่ขยันทำงานอะเนาะ
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบลืมคิดไปลืมคิดทุกอย่างแบบว่าอยากได้งานอยากได้เลื่อนตำแหน่งสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะเรื่องตอนนี้ก็ไปเขาใหญ่แล้วเนาะ
อืม ไปเขาใหญ่แล้วครับ
วีคนี้
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่แล้ว เฮ้ยใกล้ๆนี้ก็จะมีเริ่มดราม่าแล้วเริ่มทะเลาะกันแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เริ่มมีเรื่องราวตีกันจริงจังแล้ว
อืม
ใช่ใช่
ค่ะบอกว่าแบบถ่ายบางฉากก็ จำไม่ได้ว่าเคยถ่ายมาแล้วด้วย
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ ด้วยระยะการเวลา
ระยะเวลา
ใช่มันนานแล้วนะครับแล้วก็ด้วยบทที่
ค่ะ
เหมือนชีวิตจริงเกินไป <laughs> ที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้บางทีเอ๊ะอันไหนของจริงอันไหนละครวะเนี่ย
เออ เออ
งงงงงง
ค่ะอ่ะคิมนะคะ
ค่ะ
ก็ สนุกแต่ในเรื่องก็จะแบบสู้กับแตงกวาดิวอะในเรื่องกันแบบ
ใช่ เขา
ถึงพริกถึงขิง
ก็ไม่เชื่อสักทีหนึ่งว่ารักกันอะไรอย่างเงี้
ค่ะ อ่า
ยก็จะพยายามเอากบเอากบอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรำคาญรำคาญรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบล็อก
อืม
ก็จะตีกันอือหือ
แบบเออ ค่ะชอบฉากในลิฟต์อะค่ะ เรื่องราวสามคนที่มีแตงกวาด้วยนะคะ
อ๋อชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันน่ารักดีฮะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะฉากนั้น
ครับฉากนั้นก็มีแต่คนพูดถึงนะบอกว่าฟินกันไปตามๆกันใช่
อ่า เป็น topic เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ค่ะจะได้เห็นนางเอกสู้บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
สู้แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> หลังจากนั้นคือยอม
เออ
ยอมแตงกวา
ค่ะเห็นว่าจริงๆตอนนี้กำลังตัดต่อเทปที่จะ on ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อยู่เลย
ใช่ กำลังตัดต่อ
ใช่
แบบขมักเขม้นมาก
ก็รีบเหมือนกันเนาะเพราะว่ามัน on air เร็วแล้วก็3 วันด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยต้องรีบตัดอะไรประมาณนี้แต่ว่ารับรองว่าอาทิตย์นี้ก็ยังจิ้นอยู่ได้ก็ยังฟินอยู่ได้ยังมีฉากหวานๆอีกเยอะมาก
เออใช่
เออซึ่งคราวนี้ก็จะมีชอนเข้ามาอีกเนาะ
ค่ะ
ใช่
มาแย่งซีนอีก
ตัวละครลับก็จะโผล่มาเรื่อยๆนี่ยังไม่ครบนะครับก็มีตัวละครลับเพิ่มมาอีก
อืมค่ะแต่ได้ยินข่าวว่ามันจะแบบแค่3
อือฮึ
วีคมันแป๊บเดียวเองต้องรีบดู
ใช่ประมาณ ด้วยละครมันเร็วแล้วก็นั่นแหละครับศุกร์เสาร์อาทิตย์มันทำให้ละครมันอาจจะดูเหมือนสั้นลงแต่จริงๆมันก็เท่าเดิมแหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันทุกอาทิตย์นะเพราะว่า
แต่ดูแล้วสนุกอ่ะไม่มี
เรื่องมัน
MV เลยสักตอน
เออใช่ใช่
เติร์ต่อ
เรื่องมันเร็วมากครับ
ค่ะก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆเนาะ
ค่ะก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆเพราะว่ามันก็3 วันเร็วมากทุกอย่างจะหายไปในพริบตาเพราะฉะนั้นอยากพริบตา
รีบดู
อยากจะให้คนจดจำเรื่องนี้ไปอีกนานนะครับก็อยากจะให้คนจำว่าละครเรื่องนี้มันดูแล้วมันมีความสุขยังไงนะ
อ่า อ่า ค่ะให้นำเสนอฉากจิกหมอนสักหนึ่งฉากต่อจากนี้จำได้ไหมเนี่ย ฉากจิกหมอนจะได้ดูป่ะตัวเองจะได้ดู
มีที่เขาใหญ่เหมือนกันเนาะที่เอา
อ๋อทีนี้แหละใช่
มือ โอ้อะไร
ฉากในห้องที่
วันศุกร์นี้ใช่ไหมคะ
ศุกร์นี้นะครับฉากในห้องที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยต้อง นางเอกจะทำงานแล้วก็พระเอกก็
อ่า กวน
แตงกวา
อ๋อ
ตะโกนอยู่หน้าห้องแล้วพระเอกเนี่ยก็เอาช่วยเอามือไปปิดหูนางเอกอะไรเงี้ยแล้วด้วยความน่ารักด้วยคำพูดด้วยอะไรก็
ค่ะ
ทำให้จิกหมอน
คนก็จะยิ่งรักกบเข้าไปใหญ่เลย
กับบัว
ค่ะ
บั ก็โดนด่าไปกันใหญ่
ได้คือจะสงสารกบไงคะก็เลยแบบว่า
อ่า
ก็อาจจะโดนนิดหน่อย
ค่ะ
เราเองแบบว่าทำไมเมื่อไหร่จะยอมอะไรอย่างงี้สักทีนึงเพราะว่ามันน่ารักแล้วกบพี่หมาเขาก็เล่นได้น่ารักด้วย
น่า
สุดก็ต้อง
ชมบ้างดิ
คิมน่ารักอยู่แล้วไงโทรศัพท์ใครเหรอ
ตบเขาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอโทรศัพท์ตัวเอง
สดแต่ใจไม่ต้องขอโทษ
โอเค
เป็นดีลเลยเองก็ได้อ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ฮะ ครับผมฝากด้วยนะครับฝากความสุขนี้ไปถึงทุกๆคนด้วยครับผมอยากให้ติดตามชมกันแล้วก็เชียร์ตัวละครด้วยนะ
ค่ะก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่อง 3
ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่อง3ก็อย่าลืมดูกันนะคะละครจะจบเร็วมากแล้วก็ดูไปแล้วก็มีความสุขไปนะคะ
อ่า ค่ะ
ครับรับโทรศัพท์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายไม่ดีด้วยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
อยู่แถวนี้ครับ
มาถ่ายตัวเอง อ่ะ